วันนี้อยู่กับหูฟัง True Wireless จากแบรนด์ TOZO กันอีกแล้วนะครับ นี่คือ tozo agile dots นะครับ เป็นหูฟัง True Wireless ที่มีราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าราคาดีมากๆเลยนะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าทาง TOZO เนี่ยเขาส่งหูฟังตัวนี้มาให้ผมได้ลองทดสอบลองฟังดูนะครับ คือยอมรับตามตรงว่าตอนแรกอ่ะไม่ได้คาดหวังกับหูฟังตัวนี้ เนื่องด้วย rate ราคาเนี้ยประมาณแบบ เจ็ดร้อย แปดร้อย พันหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณภาพเสียงมันไม่ได้ดีอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ เนื่องด้วย rate ราคาของมันเนาะ ตรงนี้เราเข้าใจได้นะครับ แต่ว่า TOZO เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยตัวนี้เสียงมันดีนะ พอต้าลองฟังแล้วเนี่ยต้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะ แล้วนอกจากหูฟังตัวนี้จะมีราคาถูกแล้ว แล้วการใช้งานอย่างอื่นมันดีอีกหรือเปล่า เรื่องเสียงเป็นอย่างไร การใช้งานทั่วไปเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังกับรีวิวเต็มของ tozo agile dots ครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันที่ในเรื่องของดีไซน์นะครับ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่การ unbox แกะกล่องมาเนี่ย ผมก็มีเรื่องที่ประหลาดใจแล้วนะครับ ก็คือเมื่อเรา unbox แกะกล่องมาเนี่ย ทาง TOZO เนี่ยเขาให้ ear tip มาถึง ห้า คู่ครับเพื่อนๆ ห้า คู่ครับ นี่คือ ear tip ที่แถมมาในกล่องครับ คือปกติแล้วเนี่ยหูฟังใน rate ราคาเนี้ยส่วนใหญ่ ear tip มาตรฐานเลยนะ เขาก็จะแถมกันมาแบบอ่าไซส์ S ไซส์ L นะแค่นี้นะครับ ส่วนไซส์ M นี่ก็จะติดมาที่หูฟังใช่ไหม แต่ว่าตัวเนี้ยเขามีมาให้ถึง ห้า คู่ แล้วก็ติดมาให้กับหูฟังอีก หนึ่ง คู่เป็นทั้งหมดเนี่ยหกคู่สำหรับ ear tip นะครับ ก็เรียกได้ว่า fitting หูกันได้แบบสบายๆเลยนะ โดยส่วนตัวของต้าแล้วเนี่ยต้าใส่ ear tip ลำดับที่สองนะครับ รู้สึกว่าถนัดที่สุดในเรื่องของการใช้งานนะ แต่ว่าถ้าใครใช้ ear tip ทั้ง ห้า ตัวเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเสียงมันยังไม่ค่อยเต็มอิ่มยังมาไม่เต็มเนี่ย ผมแนะนำนี่นะครับ นี่คือ Omni Spin Fit นะครับ เป็น ear tip แต่ง อ่า เป็น ear tip แต่งที่ขายเสริมนะครับ ก็สามารถซื้อมาได้ เขาก็จะมีไซส์ S M L นะครับ สามารถที่จะไปเลือกซื้อกันได้เนาะ ตัวนี้ก็จะแบบมีความแน่นกระชับหูมากขึ้นกว่า ear tip ที่ทาง TOZO แถมมานะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวต้าแล้วอ่ะ ต้าอาจจะโชคดีเนาะที่สามารถใส่ของ TOZO ได้นะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ในเรื่องของ body แล้วก็การดีไซน์ของหูฟังตัวนี้กันนะครับ ต้องบอกว่าตัวเคสชาร์จเนี่ยเขาจะมาในดีไซน์เป็นกล่องเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ลักษณะก็คือ clean clean เหมือนกับตัว tozo tonal fits ที่ผมเพิ่งรีวิวไปในคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็คือไม่ได้มีโลโก้อะไรแบบหวือหวา ไม่ได้มีชื่อรุ่นอะไรที่แบบดู ตัวหนังสือเยอะๆรกๆเลยนะครับ จะมีเพียงแค่โลโก้ TOZO บริเวณบานพับด้านบนแค่นั้นเองนะครับ คุณภาพของพลาสติกอ่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยความที่ rate ราคามันไม่ถึงพันอ่ะผมก็เข้าใจได้นะครับ คุณภาพของพลาสติกตัวนี้ก็ถือว่าธรรมดานะครับ เป็นเกรดทั่วๆไป แต่ว่างานประกอบของตัวหูฟังอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวสำหรับตัว Agile Dots ตัวนี้นะ เมื่อเราหยิบหูฟังออกมาจากกล่องชาร์จนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะหูฟังของบัตรนั่นเองนะครับ โดยหูฟังตัวนี้จะเป็นหูฟัง in-ear เนาะอย่างที่ผมแจ้งไปตอนแรกนะครับ น้ำหนักแต่ละข้างต้องบอกเลยว่าเบามากๆนะครับ คือใส่แล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกเป็นภาระ <laughs> ในการใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญด้วยความที่มันเป็น in-ear เนาะผมเป็นคนแบบชื่นชอบหูฟัง in-ear อยู่แล้ว เวลาใส่อะไรต่างๆเนี่ยมันจะกระชับ แล้วก็เวลาเราออกกำลังกายหรือว่าออก activity ต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้หลุดง่ายๆสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเพื่อนๆจะต้องเลือกอตัว ear tip ให้เหมาะกับตัวหูฟังก่อนนะมันก็จะไม่ได้หลุดง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังตัวนี้นะครับรองรับมาตรฐานการกันน้ำที่ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ด้วยนะ นั่นหมายความว่าเราสามารถใส่ออกกำลังกายใส่วิ่งใส่ปั่นจักรยานอะไรเงี้ยสามารถที่จะใช้ได้เลยสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ และเจ้าตัว tozo agile dots ตัวนี้เขายังรองรับแอปพลิเคชัน TOZO App ด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ โดยการเชื่อมต่อนะครับก็ง่ายมากๆนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้เลยนะ วิธีการใช้งานครั้งแรกเนี่ยก็คือหยิบเจ้าตัวหูฟังออกมาจากเคสชาร์จนะครับ แล้วก็รอประมาณไม่เกิน สิบ วินาทีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดเปิดบลูทูธที่เครื่องโทรศัพท์ของเราเนาะ มันก็จะขึ้นชื่อ tozo agile dots มานะครับ เราก็ทำการกด Connect เชื่อมต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเข้าแอปพลิเคชัน TOZO App เนาะ มันก็จะทำการ pairing เข้ากับตัวหูฟังทันทีนะครับ โดยแอปพลิเคชัน TOZO App เนี่ยเป็นแอปที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ก็คือสามารถที่จะปรับในเรื่องของ อี คิว นะ จะปรับเองก็ได้ หรือว่าจะใช้ preset ที่ทาง TOZO มีมาให้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โดย preset ของทาง TOZO เนี่ยมีมาให้โคตรเยอะนะ สามารถที่จะไปปรับเลือกอะไรกันได้เลยนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมจะชอบปรับ preset เป็น pop นะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลง pop เป็นหลักนะครับ กับหูฟังตัวนี้ผมว่าค่า Flash เนี่ยมันอาจจะดูแบบลาบไปนิดนึงนะ ปรับให้เป็น pop เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเสียงเบสเนี่ยมันลงได้ลึกกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ แต่ว่าเพื่อนๆชอบ preset แบบไหนก็ลองไปตั้งค่ากันได้นะครับ และนอกจากการปรับตั้งในเรื่องของ อี คิว ต่างๆนะครับ เรายังสามารถตั้งค่าในส่วนของการแตะ gesture ได้นะครับ โดยหูฟังตัวนี้รองรับการแตะเหมือนกับตัว Tonal Fit ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้เลยนะ คือแม้ว่าราคามันจะแค่แบบ เจ็ดเก้าเก้า อ่ะ แต่ว่าตัวนี้เขาใส่ฟังก์ชันการแตะมาให้ครบครันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแตะ หนึ่ง ครั้ง แตะ สอง ครั้ง แตะ สาม ครั้ง หรือว่าแตะค้างเนี่ย คือสามารถที่จะ setting ได้ละเอียดมากๆเลยนะครับ คือต้องบอกว่าหูฟังใน rate ราคาแบบพันกว่าบาทบางตัวยังไม่สามารถ setting ค่าได้ขนาดนี้เลยนะ คือ TOZO นี่มาแนวแบบโคตรคุ้มเลยจริงๆนะครับ อันนี้คือเป็นจุดที่ผมชอบมากๆนะครับ ถัดมาครับเรามาคุยกันที่เรื่องของเสียงกันบ้างนะครับสำหรับเสียงของเจ้า tozo agile dots ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับ Dynamic Driver ขนาด หก มิลลิเมตรนะครับ มาพร้อมกับ Bluetooth นะครับเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะ codec เนี่ยที่รองรับก็จะมี เอ เอ ซี กับ เอส บี ซี นะครับ โดยการใช้งานของผมจะเลือกใช้ codec ที่เป็นแบบ เอส บี ซี นะ สำหรับแนวเสียงของเจ้าตัว tozo agile dots ตัวนี้นะครับผมขอเริ่มต้นกันที่เสียงเบสหรือว่าเสียงต่ำก่อนเลยนะครับโดยหูฟังตัวนี้ต้องบอกว่าคุณภาพของเสียงเบสเนี่ยทำออกมาได้ดีใน rate ราคานี้มากๆเลยนะครับคือเบสตัวนี้มันลงได้ค่อนข้างลึกเลยนะเออแอบประทับใจเหมือนกันสำหรับเสียงเบสรุ่นนี้นะครับแต่ว่าเสียงเบสตัวนี้อาจจะไม่ได้กระแทกตัวเราแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับแต่ว่าข้อดีของการที่มันไม่ได้กระแทกชัดเจนเนี่ยก็คือตัวเบสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหุบได้ไวนะครับทำให้ตัวเบสเนี่ยมันไม่บวมไปกบย่านเสียงอื่นนั่นเองนะครับอันนี้เป็นจุดที่ผมค่อนข้างชอบใน tozo agile dots ตัวนี้เลยนะครับเนื่องจากว่าหูฟังใน rate ราคาเนี้ยเนี่ยประมาณสักแบบเจ็ดร้อย แปดร้อย พันหนึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบทำเสียงเบสมาแบบล้นๆมาแบบเกินๆเวลาเราฟังนานๆแล้วมันรู้สึกล้าหูนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Agile Dots ตัวเนี้ยเขาไม่ได้มาเป็น character แบบนั้นนะครับคือไม่ได้เป็นแบบโทน warm อ่ะเออจะมาเป็นแบบ neutral ที่เซตในเรื่องของเสียงกลางค่อนข้างเด่นนะครับเพราะฉะนั้นเสียงเบสที่เขาจูนมาให้ประมาณนี้ผมค่อนข้างประทับใจและเวลาเราฟังนานๆมันไม่ได้รู้สึกล้าหูนั่นเองนะครับถัดมานะครับในเรื่องของเสียงกลางนะครับหูฟังตัวนี้ค่อนข้างเด่นเลยนะครับเสียงของนักร้องเนี่ยจะมีความใสประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้กังวานมากมายนักนะแต่ว่าความใสของนักร้องเนี่ยเสียงค่อนข้างที่จะคมแล้วก็พุ่งใช้ได้นะครับแต่ว่าจุดเด่นของเสียงกลางจริงๆของตัวนี้ผมคิดว่าเป็นที่ในเรื่องของพวกเสียงลายกีตาร์ต่างๆมากกว่านะครับคือเสียงกีตาร์มันค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ไม่ได้บาดอะไรขนาดนั้นนะคือผมลองฟังเพลงฝรั่งที่เป็นพวกอัลบั้มอะคูสติกอัลบั้ม unplugged พวกนี้เวลาเขาโซโล่กีตาร์เนี่ยเสียงกีตาร์มันค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆแล้วก็เด่นแบบแยกออกมาจากเครื่องดนตรีชิ้นอื่นอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะเสียงกลางผมค่อนข้างชอบกับหูฟังตัวนี้นะและสำหรับเสียงสูงเองนะครับหูฟังตัวนี้ก็ไม่ได้ทอดยาวอะไรมากมายนะครับเนื่องด้วย rate ราคานี้เข้าใจได้นะครับคือลองฟังเพลงที่มันมีแบบพวกแซกโซโฟนเนี้ยคือมันถ่ายทอดตัวเสียงแซกโซโฟนออกมาได้ดีนะครับโดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าเสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงเนี่ยจุดที่ผมชอบที่สุดก็คงจะเป็นที่เสียงต่ำกับเสียงกลางนะสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับถือว่าทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ถัดมาครับเรามาคุยกันที่ในเรื่องของตัวไมโครโฟนกันบ้างนะครับสำหรับหูฟังในทรงบัตรแบบนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไมโครโฟนมันดีหรือเปล่ามันใช้งานแล้วเป็นอย่างไรนะครับผมไปทำการทดสอบมาแล้วนะครับโดยผมทดสอบทั้งอยู่ในห้องแบบนี้แล้วก็ไปอยู่ข้างนอกที่แบบเสียงดังๆนะเพื่อนๆลองไปฟังแล้วกันว่าไมโครโฟนสองตัวมาพร้อมกับระบบตัดเสียง อี เอ็น ซี หรือว่า Electronic Noise Cancellation เนี่ยคุณภาพเสียงเป็นอย่างไรลองไปฟังเสียงไมโครโฟนรุ่นนี้กันครับ
โอเคครับ อันนี้คือเสียงไมโครโฟนจากหูฟัง tozo agile dots นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องสตูดิโอนะ ก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างเงียบนะครับ แล้วก็
มีแค่เสียงแอร์เท่านั้นนะที่อยู่ในห้องตอนนี้นะครับนอกนั้นไม่มีเสียงรบกวนใดๆเลยนะครับ
ก็ลองเป็นการทดสอบนะ เผื่อใครแบบนั่งประชุมในบ้านและอยากใส่หูฟังเนี่ย ก็คุณภาพของไมโครโฟน tozo ตัวนี้ได้คุณภาพประมาณนี้เลยนะครับ
อันนี้คือเสียงจากหูฟัง tozo agile dots นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในคอร์ดแบตนะ คุณภาพเสียงของไมโครโฟนได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือจำลองสถานการณ์นะว่าถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องเนี่ยคุณภาพเสียงของไมโครโฟนได้ประมาณไหนครับ คุณภาพเสียงของไมโครโฟนได้ประมาณนี้ครับสำหรับรุ่นนี้ ถัดมาครับเรามาคุยกันที่ในเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว tozo agile dots เนี่ยเขาจะมีแบตเตอรี่ต่อข้างนะต่อข้างนะครับมีมาให้อยู่ที่ สี่สิบ มิลลิแอมป์อนะครับสามารถฟังได้สูงสุดเนี่ยประมาณ ห้าจุดห้า ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับก็ตีกลมๆนะชาร์จ หนึ่ง ครั้งฟังได้ ห้า ชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าเรารวมกับเคสชาร์จนะที่เขามีมาให้เนี่ยตัวเคสชาร์จตัวนี้เมื่อเรารวมการใช้งานรวมๆไปแล้วเนี่ยจะสามารถใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง ชั่วโมงโดยประมาณนะครับก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะแล้วก็ตัวด้านหลังนะครับของตัวเคสชาร์จเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถชาร์จ Type C กับหูฟังตัวนี้ได้ก็ถือว่าโอเคมากๆเนื่องจากว่า device ของเราในยุคปัจจุบันเนี่ยคือมันเป็น Type C หมดแล้วแล้วก็หูฟังใน rate ราคาเนี้ยก็ได้ Type C แล้วเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ถือว่าผ่านเลยสำหรับหูฟังตัวนี้ครับทีนี้ครับเรามาสรุปเจ้าตัวหูฟัง tozo agile dots กันนะครับต้องบอกว่าเป็นหูฟังใน rate ราคานี้ที่ผมประทับใจมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะคือต้องยอมรับตามตรงว่าต้าเนี่ยไม่ได้ฟังหูฟังใน rate ราคานี้มานานมากๆแล้วนะครับถ้าเราสังเกตในช่องของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรีวิวหูฟังที่มีราคาแบบพันกว่าบาท สองพัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาทขึ้นไปเนาะหูฟังในหลักร้อยเนี่ยเอาจริงไม่ได้รีวิวนานมากแล้วก็ไม่ได้ฟังนานแล้วเหมือนกันนะเออพอได้มาฟังหูฟังแบบนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินแพงขนาดนั้นก็ได้อะคือคนที่มีงบน้อยอะก็สามารถได้เสียงดีๆได้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับเจ้าตัว tozo agile dots นะครับคุ้มค่ามากๆนะแล้วก็รับประกันศูนย์ไทยด้วยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อของแบรนด์ tozo ไว้ให้ใต้ description นะครับใครที่สนใจเจ้าตัว tozo agile dots สามารถที่จะเลือกซื้อใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครใช้รุ่นนี้อยู่หรือว่ากำลังจะซื้ออยากสอบถามอะไรหรือว่าอยากแชร์การใช้งานอะไรก็ลองคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ